ตอนนี้ครับผมเดินมาที่บูธ Honda เรียบร้อยแล้วครับ โดยปีนี้นะครับทาง Honda เขามาใน รูปแบบที่แบบแหมผสานเป็นหนึ่งเดียวครับ ระหว่างรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ครับ โดยรอบนี้นี่เราจะเห็นนะครับ รอบบูธนี่ทางด้านนี้นะครับจะเป็นเกี่ยวกับรถยนต์ทั้งหมดเลยนะครับ และด้านนู้นครับที่เป็นด้านซ้ายของผมนี่ทางนั้นจะเป็นมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดเลย นั้นรวมภาพเป็นหนึ่งเดียวนะครับ ให้มันเป็นหนึ่งเดียวกันของ Honda Global นะฮะ แต่ว่าพระเอกที่เราจะมาดูในรอบนี้ครับ ไม่ใช่คันไหนเลยครับ นี่คือตัว Honda eN:1 ครับ หรือว่าจะอ่านว่า eN:1 ก็ได้ครับ ไม่ว่ากันเลยครับ นี่คือรถอเนกประสงค์แบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ต้องบอกว่าเป็นคันแรกของทาง Honda ในประเทศไทยนะครับ ที่จะมีการ production car เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ลักษณะแบบที่จะมาขายทั่วไปครับ เพราะการเริ่มต้นในช่วงนี้นะครับ เขาจะจำหน่ายในลักษณะแบบฟรีก่อนนั่นหมายความว่าถ้าคุณอยากจะขับนะคุณต้องไปเช่าผ่านตัวบริษัทนะฮะที่ให้ทำการ ร่วมมือนะครับกับทาง Honda เองนะฮะต้องบอกว่านี่คือรถพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นการใช้โครงสร้างครับมาจากตัวที่เป็น Honda HR-V ก็ว่าได้ครับมาถูกมาดัดแปลงครับให้มันกลายเป็นรถไฟฟ้าครับ และนี่คือรถไฟฟ้าที่ผลิตในประเทศไทยแล้วนะครับ โดยรถคันนี้นะครับเป็นรถทรง SUV นะครับที่จะมีการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้า สาม แบบนะฮะในตัวเดียวกันนั่นคือ three in one นั่นเองครับ โดยมีทั้งมอเตอร์ Power Drive Unit และ Gearbox ในอันเดียวกันครับ โดยมอเตอร์ตัวนี้ครับจะให้กำลังได้สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้า สามร้อยสิบ นิวตันเมตรเลยต้องบอกว่า สองร้อยสี่ แรงม้านี่เทียบเท่ากับ ซี อาร์ วี Hybrid เลยนะครับ หรือว่าตัว ซี อาร์ วี อี เอช อี วี นะ แต่ว่าแรงบิดนะครับ ก็อาจจะไม่เท่าแต่ว่า สามร้อยสิบ ในรถตัวไซส์ขนาดนี้นี่ก็ถือว่าเยอะมากแล้วเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนะครับขนาด หกสิบแปดจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมงครับทำให้รถคันนี้นะครับสามารถวิ่งนะครับได้ไกลสูงสุดมากถึง ห้าร้อยหนึ่ง กิโลเมตรครับตามมาตรฐานของ เอ็น อี ดี ซี นะก็ถือว่าก็ใช้ได้เลยนะ ถ้าวิ่งจริงเนี่ยวิ่งได้ สี่ร้อย กิโลเมตรนี่ก็ถือว่าเยี่ยมมากเลยครับ ก็จะมากกว่ารถทั่วๆไปด้วยซ้ำไปนะต้องบอกว่ามาดูภาพคร่าวๆในการ ออกแบบของตัวเขานะครับ Honda eN:1 หรือ eN:1 ตรงนี้ครับก็จะเห็นว่าข้างหน้ามันจะมีรอยนะครับตรงนี้อยู่นี่คือน่าจะเป็นช่องชาร์จนะที่สามารถเปิดเอามาชาร์จได้นะครับ เราจะเห็นตัวเซ็นเซอร์นะครับนี่ สี่ จุดนะ ด้านหน้าแล้วเขาจะมีตัวเส้นไฟนะครับที่เล่นเล่นลากซ้ายไปขวา แต่ว่าตรงกลางผมไม่แน่ใจว่าจะมีไฟด้วยแต่ไม่น่าจะมีนะ และไฟด้านหน้าครับก็จะเป็นโคมคล้ายๆกับตัวที่เป็น C กับตัว HR-V ครับด้านบนก็จะเป็นตัว Daytime Running Light ครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นโคมไฟ แบบปกตินะ ข้างล่างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกได้เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยเช่นกันครับ แล้วก็จะมีช่องตัดลมตรงนี้ให้อีกหนึ่งช่องครับ มีตะแกรงที่รับลมนะครับ เพื่อระบายอากาศให้กับตัวเครื่องปรับอากาศภายในรถนะฮะมาขยับดูด้านข้างครับจะเห็นว่าตัวล้อแม็กซ์ครับเป็นลายซีซีสีเงินกับสีดำสลับกันไปนะครับแล้วก็จะมียางคอนติเนนตัลนะครับขนาด สิบแปด นิ้วครับรัดมาด้วยครับโดยไซส์ยางจะเป็นขนาด สอง สอง ห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด ครับมีการเล่นเส้นสายเลยครับเป็นสีดำครับเป็นซุ้มล้อแบบนี้แล้วก็ลากไว้ด้านหลังตรงนู้นเลยครับแล้วก็ยาวไปถึงซุ้มล้อหลังเรียกว่าเป็นการตัดเส้นรอบคันนะครับเป็นแบบสีดำทั้งหมดเลยแต่ว่าจะมีแทรกในส่วนของสีเงินตรงนี้เข้าไปเพิ่มเติมด้วยนะครับนี่แล้วก็กระจกมองข้างครับจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็มีไฟที่เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ตัวกล้องไม่มีนะครับเรียกว่าตัวนี้ไม่มีตัวเลนวอชนะครับ แล้วก็ไม่มีไม่น่าจะมีตัวที่เป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาด้วยนะครับมือจับครับเขาจะใช้เป็นสีเดียวกับตัวรถครับแต่ว่ามือจับด้านหลังนะครับเขาจะวางตำแหน่งเดียวกับตัวที่เป็น HR-V นะครับนี่ตรงนี้เลยเขาจะเปิดที่ตรงนี้เอานะครับด้านหลังใช้ยางไซส์เดียวกันนะครับใช้ล้อไซส์เดียวกันนะครับเป็นแบบ เหมือนกับข้างหน้าเลยแล้วก็ข้างหลังระบบห้างล้อเป็นแบบดิสเบรกครับข้างหลังครับดูการออกแบบเขาครับนี่เขาจะมีการใช้ไฟท้ายครับคล้ายๆกับตัวที่เป็นของ HR-V เลยครับแล้วก็มีตาสัญลักษณ์ครับคำว่า Honda อยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ e:N1 อยู่ตรงนี้นะครับนี่ข้างล่างครับตัดเส้นสีดำครับมีเซ็นเซอร์อยู่ครับอยู่ด้านล่างอีกสี่จุดนะครับแล้วก็มีกล้องด้านหลังให้นะครับมีตัวปัดน้ำฝนให้นะครับแล้วก็ตัวไฟเบรกดวงที่สามตรงนี้มีสปอยเลอร์ด้านหลังคาบนนั้นก็จะมีตัวที่เป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามด้วยนะครับพอดีวันนี้ผมไม่ได้รับอนุญาตให้เดินขึ้นไปบนบูธนะก็เลยไม่สามารถดูข้างในได้แต่นะครับผมต้องบอกว่าเร็วๆนี้ครับผมจะมีโอกาสได้เข้าไป ทดสอบนะครับรถคันนี้แบบจริงๆนะครับขับรถแบบจริงๆลงถนนจริงเลยแล้วก็เราจะได้ดูรอบคันทั้งหมดเลยครับและภายในด้วยว่ามันจะเป็นยังไงบ้างครับผมพาไปดูบนเวทีไม่ได้นะฮะแต่พามาดูข้างล่างแทนได้ครับแม่มีจอดอยู่หนึ่งคันครับดันไม่เห็นครับนี่ดูไฟท้ายครับ แหม HR-V ชัดๆนะฮะนี่อย่างนี้เลยบอกได้เลยครับประตูเปิดแบบไหนนะลองเปิดดูหน่อยนะ ปึ๊บอ่าไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะครับบอกไว้เลยนี่ก็มีขนาดใหญ่พอสมควรนะฮะแล้วก็ปิดลงไปนะ นี่นะ เรามาดูใกล้ๆสิเป็นไงบ้างแต่ว่าดูข้างใต้หน่อยดูข้างใต้หน่อย เขาว่าเขาเป็นไงนะ ผมพาดูข้างใต้นะ นี่ ตัวแบตเตอรี่นะเราจะเห็นดูเป็นโครงแบตเตอรี่นะ ที่ข้างล่างอ่ะเดี๋ยวผมพาแป๊บนึงพาพาให้ดูอีกรอบนะ นี่ ผมพาดูด้านใต้นิดหน่อยนะฮะตัวนี้คือจุดที่ติดตั้งแบตเตอรี่นะมันก็จะมีความแบบว่า ลึกลงมานิดนึงนะนี่เป็นก้อนลงมาแบบนี้นะครับ อ่าเอาให้ดูเลยก็เป็นเป็นแท่นที่คอย protect ตัวที่เป็นแบตเตอรี่นะ ไม่ให้ถูกกระแทกได้เพียงแต่ว่ามันจะลงต่ำมากว่ารุ่นที่เป็น ปกติหน่อยนะดังนั้นเนี่ยเวลาขึ้นพวก เนินสะดุดอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องแบบเบาๆหน่อยนะระมัดระวังหน่อยถ้าเกิดใครเอาไปใช้งานจริงๆครับ มาดูภายในกันดีกว่าแม่ เปิดเข้าไปดูดิแม่ คันนู้นขึ้นไม่ได้คันนี้ขึ้นได้นะนี่ โอ้โหนี่เลย ในที่สุดนะครับ Honda ก็ยอมใส่หน้าจอใหญ่ๆขนาดนี้มาให้ หนึ่งตัวแล้วนะครับ นี่หน้าจอกลางเลย Infotainment นะขนาดใหญ่ขนาดนี้เลยครับ ตัวพวงมาลัยนะครับ นี่เป็นทรงกลมเลยแล้วก็จะมีชุดที่เป็น Piano Black นะสีดำเงานะแบบนี้นะครับ ก็มีปุ่มที่เป็นควบคุมนะครับ เป็น multifunction นะครับ แล้วก็จะมีที่จะเห็นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีปุ่มนะครับ นี่แล้วก็จะมีแน่ๆครับ ตัว Adaptive Cruise Control นะ เพราะว่ามันจะมีตัวควบคุมระยะทางนะดังนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะมีตัวที่เป็นชุด Honda Sensing ใส่เข้ามาแน่นอนครับ หน้าจอตรงกลางเป็นแบบดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆครับ เบาะนะครับ เป็นแบบหนังอย่างนี้เลยนะครับ ปรับไฟฟ้าไหม ผมขอดูหน่อย ปรับไฟฟ้าสิ นี่ปรับไฟฟ้านะ ปรับไฟฟ้าข้างนู้นนะ แล้วข้างนี้ปรับไฟฟ้าไหม ข้างนี้ปรับไม่ไฟฟ้านะ ข้างนี้ปรับมือนะครับ แล้วก็ปุ่มเกียร์ก็จะใช้เป็นแบบนี้นะครับ จะไม่มีตัวก้านเกียร์แล้วนะครับ แล้วก็นึกถึงตัวที่เป็น Honda ซี อาร์ วี ที่เป็นเครื่องดีเซลเลย ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็มีแท่นนะครับ เป็น Wireless Charge เข้าไปแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีช่องนะครับที่เป็น ยู เอส บี ซี แล้วก็ ยู เอส บี เอ ครับ ตรงนี้ให้อีกอย่างละหนึ่งช่องครับ มีตัวโหมดการขับขี่นะคล้ายๆกับ ตัวที่เป็น HR-V ครับ แล้วก็มีตัวเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ Auto Hold ครับ ปุ่มนี้ไม่มีอะไรก็กดไม่ได้ ที่ช่องวางแก้วสองอันนะครับ แล้วก็ช่องแอร์นี่คล้ายๆกันเลย นี่เหมือนกันเลยดีกว่านะครับ มีระบบแบบ diffuser อย่างนี้ด้วย อ่า มันก็จะพ่นออกมาช่องนี้เพื่อจะเป็นม่านนะครับ ที่มันกระจายลมให้มันหมุนเข้าไปนะ อ่า ก็ถือเป็นภาพโดยรวมที่ใช้ได้อยู่นะครับ ของ Honda eN:1 ครับ อ่ะ เปิดไปดูด้านหลังครับ จริงๆก็คงไม่แตกต่างอะไรกับตัว HR-V สักเท่าไหร่อ่ะแต่แน่นอนครับ ที่ดีหน่อยนะครับ ก็เขาจะใส่ในตัวที่เป็นแอร์มาให้นะครับ ตรงนี้เลย สองช่องนะ ข้างหลังเย็นๆแน่นอน แล้วก็ข้างหลังเนี่ย จะให้ช่องที่เป็น ยู เอส บี Type C นะ มาให้อีกสองช่องนะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น ที่เท้าแขนลงมาให้แบบนี้ แหม แต่เท้าแขนเนี่ยมันดูตกไปถึงพื้นหน่อยนะ มันน่าจะตั้งขึ้นมาอย่างนี้หน่อยนะ อ่า แล้ววางแก้วได้ ตรงนี้เบาะพับได้ไหม เบาะพับได้ไหม เบาะพับได้ครับ หกสิบ สี่สิบ นะ เหมือน HR-V เลย นี่เห็นไหม อ่า แต่มันไม่เรียบนะ มันไม่เรียบนะ มันอาจจะต้องมี ช่องอะไรตัวไม้แผ่นอะไรสักอย่างวางตรงนี้เพื่อให้มันเรียบไปได้นะครับ แต่ว่าเขาต้องมีตัวที่เป็น บังสายตาตรงนี้มาให้นะ อ่า ก็ถือว่าเหมือน HR-V นะครับ ราคาเท่าไหร่ไม่ขายนะครับต้องบอกอีกทีว่าเขาไม่ได้ขายเป็นการทั่วไปนะครับ เขาจะออกจำหน่ายเฉพาะเป็น fleet เท่านั้นนะครับ เราก็ต้องคงหาตัวผู้แทนครับ พวก Thai Rent a Car หรือว่าอะไรพวกนี้ครับ ไปลองเช่าดูเป็นรายเดือนนะ ส่วนราคาก็น่าจะหลัก สองหมื่น กว่าบาทอะไรเงี้ยต่อเดือนนะ เพื่อให้ได้ใช้งานตัว Honda eN:1 ครับ เราน่าจะเคยเห็นตามสื่อต่างๆนะครับ ถึงการ demo ครับ ที่เป็นเทคโนโลยีของทาง Honda นะครับ ที่งาน Japan Mobility Show สองพันยี่สิบสาม ครับ นี่น้องเขากำลังนี่เลย เห็นไหมทดสอบเลยอยู่เลยนี่ครับนะเราเคยเห็นนะครับที่เขาใช้งานกันอยู่ที่ญี่ปุ่นนะ แต่วันนี้เราไม่ต้องไปญี่ปุ่นครับ เรามาดูกันที่นี่ได้เลยนี่เห็นไหมไว้เจาะนอกจากตัวนี้แล้วนะ แหมผมไม่รู้เขาเรียกชื่ออะไรนะ นี่ นี่เขาจะมี demo ให้ดูอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเรียกอะไรนะ Moto Compacto นะ จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะฮะ คันเล็กๆครับ ที่สามารถพับเก็บได้นะ น้ำหนักแค่ สิบแปด โลโดยประมาณนะครับ นี่แล้วก็อันนี้อีกตัวเขาเรียกว่าตัว Uni One นะฮะ นี่นั่งได้แล้วก็ไม่ต้องบังคับเราแค่เอียงตัวเล็กน้อยมันก็สามารถที่จะเลี้ยวนะครับ นี่เขาเอามีขึ้นมีลงอัตโนมัติได้ด้วยนี่เท่มาก ใครสนใจต้องมานะ มาแวะเลยครับที่บูธของ Honda นะครับ มาเล่นมาชมตรงนี้ได้เลยนะฮะ นี่ต่อคิวลงทะเบียนกัน แล้วก็ลองเล่นกันได้เลยครับ แต่เท่านั้นยังไม่พอครับ มีของโชว์แล้วก็ต้องมีของขายครับ รถคันอื่นๆครับ เขาก็ขายด้วยเหมือนกันครับ พวกรถยอดนิยมอย่าง Honda ซี อาร์ วี ครับ รถ Car of the Year ของสมาคมนักข่าวยานยนต์ของประเทศไทยนะครับ เขาก็จะมีมาให้นะฮะ นี่ แล้วก็ตัว Honda HR-V นะ เขาก็มีมาให้ชมเหมือนกันนี่ก็คือตัวรุ่นพี่นะครับของตัว eN:1 นะครับที่เราไปดูเมื่อกี้ครับ นี่ราคาตัวท็อปตัว อาร์ เอส ครับ แค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ขายราคาเดิมนะครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ ส่วน All New Honda Accord นะครับ ในรุ่น อี เอช อี วี นะครับ เขาก็มีมาโชว์ให้เหมือนกันครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับรุ่น อาร์ เอส ครับ นี่คือตัวท็อปครับ แต่ว่าถ้าบอกว่ายังสวยไม่พอนะครับ คันนู้นเลยครับ Honda Accord นะครับ อี เอช อี วี ในรุ่นชุดแต่งที่เป็น Modulo นะครับนี่เพิ่มเติมไปอีกหน่อยนะ ได้ชุดแต่งสวยๆเลยแบบนี้ พวกชายกันชนด้านหน้านะครับ สเกิร์ตด้านข้างอะไรพวกนี้นะ นี่คุณอยากได้ให้มันสวยๆนะ มาดูข้างหลังนะนี่มี พวกนี้ด้วยนะ นี่ต้องบอกว่าเขาแต่งเพิ่มจากตัว นี่ไม่ใช่รุ่น อาร์ เอส นะ ต้องบอกว่าตัวนี้ไม่ใช่รุ่น อาร์ เอส นะ แต่ว่ามันจะเพิ่มชุดนี้มาให้ ชุดนี้จะเป็นเหมือน ducktail นะ อ่า ตัวนี้ได้ใส่นะมีตัวเหมือนกับ diffuser ด้านหลังใส่เข้ามาเพิ่มด้วย นี่ สวยงามครับ เพิ่มตังเข้าไปนะฮะ แล้วก็เพิ่มร่วมไปกับ เรียกว่าผ่อนไปร่วมกับตัวของ ตัวรถได้เลยนะครับ ตัวนี้ตัวรถเนี่ยเป็นรุ่น อี แอล ใช่ไหมมันเป็นเหมือนกับ รองท็อปอะหนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับ แล้วก็ใส่ตัวแพ็กเกจเข้าไปไม่กี่หมื่นหรอกครับ สามสี่หมื่นนะ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี Civic อี เอช วี ก็ยังอยู่นะครับ หรือว่าแม้กระทั่งตัวนะฮะ ที่เป็นตัวแรงนะครับ ระดับ Limited Edition นะฮะ อย่าง Honda Civic Type R นะครับ ก็ยังมีมาโชว์ให้นะ นี่ หล่อๆ เท่ๆ นะ ขับมันๆนะ ผมเคยไปขับมาแล้วนะ ที่สนามช้างนะ ใครสนใจอยากดูว่าขับมันขนาดไหนก็ลองย้อนคลิปกลับไปดูนะ นี่ สีแดงครับ สีแดงแรงฤทธิ์พร้อมกับโลโก้ H สีแดงนี่ ตระกูล Type R แน่นอนครับ อ่า นี่ครับ ถ้าเป็นรูปภาพรวมคร่าวๆครับ รุ่นอื่นๆก็มาครบครับ บี อาร์ วี เอช อาร์ วี นะครับ อ่า City Hatchback Modulo นะที่เห็นอยู่นะ City อี เอช วี มีหมดนะครับ รวมทั้งข้างๆครับ นี่ในบูธเดียวกันก็คือมอเตอร์ไซค์ Honda ก็รวมอยู่ในที่บูธที่เดียวเลยครับ ที่งาน Motor Show สองพันยี่สิบสี่ ครับ ณ อาคาร Impact Challenger เมืองทองธานีครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เจ็ด เมษายนนี้เท่านั้นนะครับ